กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะโอ้โหเสียงแหบเลยเสียงก็จะไม่ค่อยมีนะครับนะช่วงนี้นะครับก็อาจจะพูดเบาเบาไหมก็ดังเหมือนเดิมนะก็วันนี้ได้อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Tower of Hell นะครับนะก็ทำไมถึงพี่มาเล่นแบบนี้นะครับที่หลายคนว่าแบบเนี้ยมันยากอ่ะใครมันจะไปเล่นผ่านวะเดี๋ยวพี่จะมาโชว์ให้โลกรู้นะครับนะพี่เนี่ยไม่ตายสักครั้งนะถ้าตายเนี่ยให้กดไลค์เลยแต่ถ้าไม่ตายอ่ะให้กด dislike เอ้ยใช่ปะวะถ้าตายให้กดไลค์ถ้าไม่ตายเออถ้าตายกดไลค์ถ้าไม่ตายกด dislike เลยอ่ะอ่ะอันนี้พี่เป็นคนพูดจริงนะครับนะถ้าตายกดไลค์นะไม่ตายกด dislike เลยอันนี้แบบอันนั้นเลยให้กดเลยแต่อย่าเพิ่งกด dislike เด้อโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไปโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเห็นหลายคนบอกมันยากอ่ะเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูเลยมันยากไหมนะเนี่ยคนฉลาดเขาโดดกันตรงนี้เลยไม่ต้องเสียเวลาเดินตามหรอกนะครับท่านผู้ชม มาเด มันจะไปยากอะไรเกมอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็แค่เนี่ยแค่กระโดดอ่ะ มันมันจะไปยากตรงไหนวะถามหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยแค่เนี้ยมันยากมากอะครับท่านผู้ชมมันยากจริงๆนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คือทีกี้มัน acting นะครับนะคือให้มันตลกอะนะจริงๆพี่ก็หลายคนอะแต่ก่อนพี่ stream ก็แบบโดนผ่าทุกครั้งอะครับไม่มีตายเหมือนเป็นอมตะนะท่านผู้ชมเนี่ยต้องปรับเป็นอุ้ย มันผลักอะไอหัวเหลืองอะครับท่านผู้ชม มันผลักพี่อะ เฮ้ยมันมันมันไม่ใช่แล้วนะเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะมันผลักได้ไงอะคือเราพี่เป็นโรคกำบังอะโอ้โหแบบความคิดนี่แม่งแบบ อ๋ออ๋อดูแล้ว อ๋อนี่มันมีจุดพักเอเวนนี่จุดพัก มันมีแล้วก็ไม่เห็น ไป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  ขออีกรอบ ขออีกรอบครับ รอบนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง เอาหน่อยมา ไอ้กิจมึงต้องไปให้ได้ปึ๊บโอ้เชิดยากจริงๆว่ะด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลยหรือว่าแอดมินเขาแบบปรับให้มันยากขึ้นป่ะแต่ก่อนพี่เล่นผ่านเลยนะแบบห้าสิบวิไม่ถึงดิสิบวิพี่ก็โดดถึงแล้วอ่ะเออเดี๋ยวนี้มันโดดยากจังอ่ะ มันมันแปลกๆอ่ะมันแปลกๆอ่ะมันไม่ใช่ มาท่านผู้ชม กูไม่ไหวแล้วว่ะเปลี่ยนห้องแล้วกันนะครับนะไม่ไหวไม่ไหวเปลี่ยนห้องดิไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วด่านเนี้ยง่ายด่านเนี้ยง่ายเชื่อพี่ท่านผู้ชมเชื่อผมเชื่อผม ผมเล่นมานานแล้วนี่เป็นไง เนี่ยมันต้องเป็นด่านแบบนี้ใครแบบอันนั้นด่านอะไรอ่ะสร้างมาให้ใครเล่นอ่ะแล้วมันทางไหนวะ ถึงไหมนะไม่น่าถึงนะ เอออันนี้คือกูมาถูกไหมเนี่ยยังไงนะ ทางไหนอ่ะ มันไม่ถึงอ่ะ เอ้ยถึงว่ะ ถึงอ๋อตอนแรกก็คิดว่าไม่ถึงอ๋อมันก็ง่ายอ่ะนะจริงๆ จริงๆพี่ไปคนเดียวก็ได้อันนี้คืออะไรน่ะมีมีลูกเล่นแล้วอ๋อโอเคมีลูกเล่นนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกเล่นแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก ตามตามผู้หญิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บตามจริงผู้ชายต้องนำนะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะเกมนี้ผู้หญิงนำเข้าใจคือให้เขามาเป็นโล่อะนะเออ ไม่ตาย คิดว่าตายทีกี้โอ้โหสงสัยเนี่ยมันคงให้พี่ผ่านนะครับท่านผู้ชมมันนี่แหละด่านนี้แหละกูต้องผ่าน มา เอาหน่อยเอาหน่อย ฮึบฮึบมีสติมาดิเขาบอกว่ายากมันยากตรงไหนเนี่ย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 ดูดู เฮ้ย มันก็ยากอะครับนะมัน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 ก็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 ยากนั่นแหละเออยากยากยาก เอาใหม่ไม่เป็นไรเราเรารู้ทางแล้ว ถ้าไม่ผ่านนะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปไปไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดซิกซงซิกแซก อาชืบอาชืบอาฮึบอาชืบเป็นไงรวดเร็วดังสายฟ้าดุดแลบ คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันอ่ะพูดเป็นงั้นเลย ฮึบไปไปไปปึ๊บปึ๊บเดินเกมครับเดินเกมไม่เดินเล่นนะเดินเกมไม่เดินเล่น มุกอะไรวะเนี่ยไปไปไปมามาถึงจุดเดิมแล้วแบบไวปะล่ะ เนี่ย เนี่ยไวเกิน เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าแบบคนมีสเต็ปอะนะโอ้โหนี่มันโดดร้านอะไรนี่ว่าคุณผู้หญิงคนนี้มันมันไม่กลัวทั้งสิ้น ทางไหนง่ายกว่า ทางนี้จะง่ายกว่านะเดี๋ยวเราเปลี่ยนทางแล้วกันจะโดดก็โดดครับจะโดดก็ เกือบ ไปไปไปเวลาเหลืออยู่ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยทีกิจครับทีกิจทำเวลาครับ ไปพึบ พึบ ไม่ไหวไม่ไหวเลยมาเดี๋ยวเราจะมาทำเวลาแบบจริงจังนะครับนะอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะนะครับนะคือตอนเนี้ยพี่จะเปิดโปรละแต่ทุกคนจะไม่เห็นนะพี่เปิดโปรเขาเรียกมันเป็นโปรเนี่ย โปรอมตุสนะครับมันเป็นโปรอมตุสนะก็หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยรู้จักนะโปรอมตุสคือโปรอะไรนะครับนะมันก็คือการที่เราเปิดโปรแต่เราไม่ได้ใช้โปรนะครับอ่างงอะดิงงอะดิการที่เราเปิดโปรแต่เราไม่ใช้โปรอะครับก็ก็ก็งงไปดินะก็เป็นโปรอมตุสนะครับถ้าใครสนใจอยากใช้ก็ติดต่อพี่มาได้นะครับนะโปรนี้พี่ขายอยู่ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะ ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับนะ ไป ครั้งนี้แหละต้องผ่านคือทีกี้เราไม่มีสมาธิอ่ะคือทีกี้มันมีคนมาทักพี่มานะครับนะอะไรแบบ F ซูม เอฟ ซี อ่ะนะ เอฟ ซี พี่เยอะก็คนติดตามสามล้านกว่าสิบล้านอ่ะ เนี่ยมันแค่เนี่ยมันจะไปยากอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ผ่านไงน่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผ่านไงวะอ๋อก็แค่เดินแล้วไงต่อ อ๋ออ๋อเฮ้ย มัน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 ยากเว้ยท่านผู้ชมลองมาเล่นดูมันโคตรยากเลยทิเกีย มันแบบมันมันยากเกินโอเคครับก็สำหรับ map Tower of Hell นะครับนะหรือเกม Tower of Hell นะคือเรียก map หรือ Tower of Hell ก็ได้นะครับก็เป็น map ที่ค่อนข้างสนุกเลยนะครับนะก็มาเล่นกันได้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะไปละบ๊ายบาย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.